I play?
เฮ้ยทีมเดิม เจอจริงว่ะ โอ้ย easy win แล้วน้องๆ
Also.
อ๋อ อ๋อ เอา
Last
เอา
No, my ace. Hey, breach.
กูโดนสไนที่เดิมเลยอ่ะ
I
โอ้ยยิงแต่กู ไอ้ห้าคิวนั้นนี่กูคนเดียวปะเนี่ย เฮ้ย
Can I have drop, man? Can you drop me?
มันยิงคนอื่นมันก็ได้นะเว้ย สตรอเบอรี่เหรอ ก็ได้อยู่นะ ไม่ได้ชอบแต่ก็กินได้ ทำไมอาจจะส่งมาเหรอ ส่งที่แคมป์เหรอ ได้คิวจอย
หยอดกระปุกงับ
ไม่เอาไฟเจอในคิวจอย ยังไม่รู้จะเล่นไงอะดิ มันก็เล่นได้แหละ แต่ว่าขอแชมเบอร์แล้ว กัน
What's supposed to I play?
เฮ้ยทีมเดิม เจอจริงว่ะ โอ้ย easy win แล้วน้องๆ
Okay, okay, okay.
เจอ จริงเจอ f0rsaken อีกแล้วครับ
Close to score. Okay.
easy win ครับผม
Are you real Jing? Jing Jing?
ขอบคุณห้าสิบ bit ครับ หยอดกระปุกงับขอบคุณครับปอลลี่ <laughs> ดาบองค์ลงแล้วเหรอ ดุเกินดาบ หูฟังแข่งดีไหมครับ ดีครับ หูฟังแข่งน่าจะแพงมากเลยนะ ที่เขาเตรียมไว้ให้อ่ะ แบบว่ามันดีมากอะ พี่พงษ์เคยเป็น main Phantom ใช่ไหมครับ พี่ไม่เคยครับ แต่ว่าพี่ก็เล่น Phantom เป็นบางด่าน แบบว่าพี่เป็นคนเล่นสองปืนครับ แล้วแต่ว่าเราเล่นด่านไหน พี่เปลี่ยน sens มานานหรือยัง เอ่อ เพิ่งเปลี่ยนตอนกลับมาจากแข่งรอบล่าสุดอะครับ แบบบินกลับมาไทยปุ๊บก็เปลี่ยนเลย ไม่แพ้แพ้ เอ็น ที เอช ปุ๊บอะก็คือคืนนั้นอะเปลี่ยนเลย เออพอแพ้ปุ๊บก็เปลี่ยนเลยครับ เพราะว่าพี่อะอยากเปลี่ยน sens แต่พี่เป็นคนที่แบบว่า ถ้ายังแข่งไม่จบอะจะไม่เปลี่ยนระหว่างแข่ง ก็คือเราจะแข่งให้จบใช่ไหมแล้วเราค่อยเปลี่ยน <laughs> ทำไมหมีเล่นแล้วไม่มันเจอจริงอยู่ฝั่งตรงข้ามตลอดเอาจริงๆพี่เล่นมาทั้งวันอะพี่เจอจริงกับ f0rsaken ฝั่งตรงข้ามตลอดเลยนะตอนไม่เปิด stream อะแต่พอเปิด stream ปุ๊บอยู่ทีมเดียวกันเลย ดีเหมือนกันไม่เหนื่อยเพราะว่าเจอฝั่งตรงข้ามทีไรเหนื่อยทุกทีเลยพี่มองใช้แผ่นรองเมาส์อะไรครับ ใช้ Zowie จี เอส อาร์ ครับ เซเซิร์ฟตึงกว่า เอ้ย จริงเซเซิร์ฟตึงจริงว่ะ พี่ขอพวกเทพสงครามเป็น ไอ จี แอล หน่อยครับ อยากฟัง <laughs> ยังไม่มีโอกาสได้เล่นด้วยกันนะดิ จริงๆพี่พี่อยากเล่นกับ f0rsaken กับจริงอยู่นะ ถ้าแบบมีโอกาสก็อยากร่วมทีมอะไรเงี้ย แต่แบบยังไม่มีโอกาสไง ไม่เอา มันคือแปลว่าอะไรไอ้คุริโมะเองจะให้พูดพี่พูดอะไรฮะเฮ้ยจริง
Yes.
Carry.
ไฮเจสัน
F C Cup.
เอฟ ซี ครับ
Carry, carry me.
No, I can't. This map I suck.
Why? You already carry last game.
No.
You carry again. I'm so noob now.
Give me respect, bo.
Okay, bo.
What? On the right, on the right, on the right, on the right.
Okay, flash.
Here.
Yeah, go, go.
Two, two, two.
เฮ้ย เอ้า
One rope, one rope, one rope.
เข้ามา โดนแฟด
Two aiming, two aiming. Both low, both low. Tag ninety jet and tag sixty neon. Neon side. Brim City. No, no, neon left side. One more city.
Barrier created.
One enemy remaining.
One more, one more, one more, one more. Set, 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 set.
Your
Nice.
โอ้ nice one guy.
Reloading.
Let's go, guys.
เดี๋ยวเขา scary to paper เล็กเอ้ย ไฮไฮ bro. สแนปปี้โผล่อะไรวอวอเดอร์มอร์อ๋อคนนี้เหรอ คนนี้ตัวโหดตัวตึงเหรอตอนนี้
You take, you take.
เขาแท็บกันตรงไหน
Okay.
ตรงนี้หรือเปล่า
Scary.
เย้
สบายดีจ้า
จ้า
I steam, I steam.
มีแฟนยัง มีแฟนยัง
You.
เออโอ้ยตกใจแม่งพีออกมา
Wait. Okay, nice.
โอ้ขอโทษกระสุนมันหายอ่ะ
Yeah.
มาดิเอาใหม่เปล่าเดี๋ยว
Where?
เดี๋ยวเอาใหม่
Get a drop, get a drop.
วิ่งฝั่งนู้นไปตบหลังมัน
One enemy remaining.
โอ้ยเราไม่วิ่งอ่ะดิออนนี่อนนายทำอะไรตรง นี้อ่ะเพื่อน
Low, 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 ding, ding.
<laughs> นายยืนรออะไรวะเพื่อนเราเกือบตายเนี่ย
eighty, eighty.
โอ้ย heal me heal me เศษ I need your healing.
Hey, take, take Spectre, take Spectre.
No, no heal for you.
Uh,
Heal me. โอ้
take Spectre.
No, my kill, bo.
โอ้ I want tap I want tap ปุ้งปุ้ง
Bo. I heal, I heal.
For you.
You want?
Can I get a drop?
You. <laughs> In your dream.
Can I get a drop?
อ๋อเดินเดินมาวัด เอ็มเอ็นเอ็มเอ็น
One more.
วันเอ็มเอ็น
ใช่
อู้ยิงโคตรดีเลยว่ะ จริง
Go plan. Come on, duo.
เฮ้ยวันดอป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  Nice.
Okay, okay, nice.
No charges left.
Carry
ว่าไง
จุ๊บจุ๊บครับ
จบครับ
เป็นยังเป็นยังเป็นยังครับ
เป็นเป็นแฟนกันปะล่ะ
เอาดิเอาปะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
Nice team. I R T tower lah.
Someone's in.
Oh, I watch flank, okay.
Healing.
อ๋อ
Enemy remaining.
มันให้กูคมอีกแล้วว่าแต่หมอเอ้ามันอยู่ในไซต์ได้ไงอะ
Does anyone have funds? That works.
เจสันเจสันดับมี
จุ๊บหน่อย
อืม
Uh, the
อยู่พอใจยัง
เอาใจแล้ว อะไรกันอะไรนะ
อะอะ
ว้า
You want to play? Let's play.
ตัน bro.
I can smoke.
On red, on red, on red.
โอ้โห มันให้กูคมมาก
Last player standing. One enemy remaining.
One more, one more.
Spike down A.
เฮ้ยจริงทำได้เว้ย Nice.
Wow, so easy.
Easy for จริง
Yes, of course.
Not for me though.
No, not for you.
Does anyone have funds?
Hard for you, you know.
Wait.
<laughs>
I'm so noob lah. Why I'm so noob now?
ไฮไฮทักทายค่ะมาในจังหวัดดีมาก สวัสดีครับ เจอรี่บีน ไปเล่นแย่ดีกว่าวะร้านนี้เปิดสไนเล่นดีกว่า
They are so dead. Au revoir, frérot.
Oh, my bad.
Off your feet!
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานีออนอย่านีออนอย่าสไลด์มา
I mean, no.
Last player standing. Spike down A.
They found my trap.
ไหนวะ
Scary, come on, bro. You got this, bro. One gifted sub if you win. Bye bye. <laughs>
Nice.
Okay, bro, it's time to go pee, bro.
<laughs>
That's a good spot.
อะไรนั้นเลยว่าทานอยู่ เอส พี แล้วเหรอครับ เอ่อไม่รู้ครับ <laughs> มองไว้ที
Stim beacon down. Fully smoked.
เอ้า แล้วสโมกอาเขตหายไปไหนอ่ะ
On top, on top. Yen, yen, yen. Chamber city, chamber city.
One enemy remaining.
Last
เอ้า
No, my ace. Hey, breach.
กูโดนสไนที่เดิมเลยอ่ะ
I
โอ้ยยิงแต่กู ไอ้ห้าคิวนั้นนี่กูคนเดียวปะเนี่ย เฮ้ย
Can I drop, man? Can you drop me?
มันยิงคนอื่นมันก็ได้นะเว้ย
Damn.
บิมบิม
What?
Next time next time we rush B main right you smoke like this.
Like what?
Here. Here.
Oh, okay, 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 bro.
Beacon here.
Sorry, sorry.
What do you mean?
Holy smoke.
Close, close.
So close.
Let's go from stand.
ถึงแล้ววะ เอ้า ตอนแรกมันยังไม่มีใครเลย
Spike down A.
โอ้ยพอกูจะเดินปุ๊บมา
One set.
นะครับ อันใหม่ดีกว่าครับ
Watch him in, okay? Yep.
เริ่มพูดเยอะแล้ว เริ่มยิงไม่โดนละ เดี๋ยวต้องพูดน้อยๆหน่อยละ
พี่กลับมาใช้ดาบเซเวเรนหน่อย
One enemy remaining.
โอ้ยสวยมาก ดาบเซเวอรีนเหรอ ได้ได้ได้
Need equipment. Thanks. That works.
พี่ตั้ง delay ครับผม พี่มี delay ครับ พี่จะเล่นจริงจังไง ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวโดน snipe จริงกับ f0rsaken ก็เปิดนะ นี่น่าจะเปิดเท่ากันปะจริงกับ f0rsaken ก็น่าจะยี่สิบวิเหมือนกัน ถ้าพี่จำไม่ผิด
One enemy remaining. Flawless.
Oh,
โอ้ยได้บ้างอ่ะ คิดยังไงกันในแชมเบอร์ครับ เอ่อ ชอบมากครับ พี่คิดถึงไซเฟอร์คิวจอยนะครับ <laughs> เล่นกันแต่แชมเบอร์ มันจะได้แบบว่าเล่นกันหลายๆตัวหน่อยแชมเบอร์มันก็เก่งเกินด้วย
You want to play? Let's play.
Oh, go B, go B, go B, bro. Not good. Go, go, go.
Okay, bro.
Let's go, let's go.
Oh, bro.
One more right side.
Bro.
One.
Fully smoked. Molly. Planet. Teleport's ready.
Last player.
โอ้ยไม่โดนวะเอ้ยไม่โดนหัว อ๋อชัปเปอร์ริเวอร์ทานเนี่ยเหรอริเวอร์ทานที่น้องถามว่าริเวอร์ทานไปชัปเปอร์เหรอ ก็ว่าอยู่ พี่ไม่ได้ดูชื่อโทษที
That's a good spot. Reloading. That's not ready.
วัดคมหน่อยตรงนี้เขาต้องยืนวัดคมอยู่แน่เลย
You control it, bro.
เอ๊ะเขาไม่วาบว่ะนี่นายกายยืนเอาสุดแล้ว
For you.
เอ้า
One enemy remaining.
เอามาใส่
Down A. Last
โอ้ยไม่รู้ว่า จริงไม่ช่วยกูวะเฮ้ยจริงวายุวายุตอนเฮลมี
Okay, fine. I got it.
You lost.
อ๋อโอ้ my heart
I never lose.
Out of charges. Last round in the half.
น่าจะไปพร้อมๆแจสเปอร์ไหมคะหึหมายถึงอะไรวะเข้าแคมป์พรุ่งนี้เหรอครับ ใช่ครับเพิ่งเดินวางแท็บ Oh no guy Oh no guy
Spike down A.
เฮ้ย push
Last player standing.
พี่เล่นอยู่กับใครหรอ พี่เล่นโซโล่ครับ แต่ว่ากด เจอ
Switching sides.
เจสันกับจริง
ยายร้องไห้แล้วแหละเนอะพ่อหลวงซะไม่เหลือ
Aim in, aim in.
Whoa. Sorry, sorry.
โอ้ชิตคม
Last player standing.
Stand, stand.
Spike planted.
เซิร์ฟ stream ก็เจอจริงทั้ง stream เฮ้ย we push we push
Where, where?
Here.
Okay, okay.
Okay, go.
Let's go, let's go. Give me sheriff. Scary, give me. Hit hard
อะไรวะ เราไปทัน
Reloading.
Wanna fight?
Yeah we fight.
Fight.
เอาดีดไม่ไป
One enemy remaining. Spike down B.
Behind. โอ้เมื่อกี้ผมดีดแล้วอะแต่ดีดไม่ทันแซดว่ะ
Bridge, can you come here?
A gift.
Come like this, go. From here. From yeah, from here. I call, I call. No, like this, like this. Straight.
You need aim and smoke?
That's a good
แม่งตรงนี้เลย
Uh, yeah, can you deep?
Okay, okay.
All set.
Tan, tan, tan.
เอ้ยนี่มันเดินแรงเลยผม ผมกลัว
Spike down A.
Bomb drop, bomb drop.
One enemy remaining.
That one's dead.
อาเคส
Okay, okay.
Uh, at the rope, at the rope.
Teleport's ready. Dim beacon here.
Let's go.
I'm too far.
<laughs> ภาษาให้เพื่อนไปก่อนกะให้มันล้มเราจะได้ลาดแหมเพื่อนไม่ล้ม ให้เตอสวัสดี
That works.
ด่านนี้แชมเบอร์มันเล่นยังไง ว่าวันนี้เหรอว่าวันนี้มันก็ว้าวกันทุกคน
I smoke A main, yeah.
ว่ามันแบบมันมันคลาสสิกเกินอะถ้าคลาสสิกเกินเราจะตาย
Aim in again, aim in.
I re-smoke for you.
B main, B main coming, B main coming. B, B, B. All B main, all B main. Bridge one.
Last player standing.
โอ้ยเหลือหนึ่งเว้ยโอ้ยน่าได้สองว่ายังไม่โดน ได้ตัวเดียว
I push, I pushed it.
A gift.
เฮ้ย ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็กลับมา
Oh, one B main.
Off your feet! Prepare for hellfire!
Side, side.
One
Spike planted.
B side, B side. Two side, two side.
Last player standing. One enemy remaining.
Teleport's ready.
Oh, so good.
Popping swing popping swing
How do I get away with these things?
Can someone get this?
เฮ้ย ulti ขึ้น
Need equipment. Gun here.
That's a good spot. They are so dead. That works.
Drop him, chamber, chamber, drop him.
We can drop.
All set up. You want to play? Let's play.
What I mean?
โอ้โห มันรอแบบ มันรอแบบ
Spike down.
กูว่ากูก็รอมันแล้วนะ มันไม่ขยับจริงๆว่ะ คือกูรอจนแบบว่า มึงขยับทีได้ไหมวะเพื่อน
Match point.
มันไม่ขยับจริงๆว่ะ เพื่อนมาตายหมดแล้วมันยังไม่ขยับเลย
A gift.
<laughs> แต่จะเชื่อจริงๆว่ะ fucking baiter ล่ะน้อง เจอ ไปไหนก็เจอมึง ไปไหนกูก็เจอ
Two two. Be slow, be slow. One H P.
Still I mean, still I mean.
Alt here, Brim, alt here.
Okay, okay, okay.
Spike down. Attacker spawn. One enemy remaining.
Oh my god, my friend.
One tap, one tap.
Teleport's ready.
But drop careful.
What the fuck?
What?
Hey, behind you.
Behind
What the fuck?
Win.
G G bro, thank you for the game, guys.
G G guys, well play. <laughs> กันไอ้วันเดอร์มอลคือใคร มันไม่ขยับจริงๆว่ะไอ้เหี้ยรออย่างนานมันยิงกูไปกี่รอบเนี่ย โอ้โห ดูดิ ยิงก็เจอกับมันแบบทั้งเกมอะยิงกันอยู่สองคนเนี่ยเฮ้ย